ซิบถามคุณเดวิดว่าเอ่อที่ River Kwai ที่ Felix River Kwai Resort เนี่ยมีเสน่ห์ยังไงสวยงามยังไงแล้วทำไมพี่ๆถึงอยากจะแอบไปพักผ่อนที่นู่นนะคะ ทางคุณเดวิดก็ได้แจ้งมานะคะว่า Felix River Kwai Resort เนี่ยนอกจากว่าจะเป็นเอ่อ one stop station นะคะที่หลาย ๆ ท่านอาจจะต้องการไปพักผ่อนไปท่องเที่ยวนะคะ หรือว่าอาจจะมีกิจกรรมทางธุรกิจไม่ว่าจะเป็นงานประชุมนะคะ หรือว่างานสัมมนาต่างๆ ก็คือสามารถทำกิจกรรมทั้งหมดทั้งมวลนี้ได้ในสถานที่เดียวนะคะ เพราะว่ามีพื้นที่ที่ใหญ่โตมากเลย แล้วก็มีห้องพักที่เอ่อครบครันนะคะ เพียบพร้อมไปด้วยสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆสำหรับผู้ที่มาเอ่อแวะพักนะคะ ดังนั้นพี่ๆผู้สื่อข่าวท่านใดนะคะ ยังไม่เคยไปอย่าลืมนะคะ รอบนี้ต้องแอบไปแอบดูห้องพักนะคะ แล้วดูว่าที่แทนเนี่ยอ้างมาทั้งหมดนี้แล้วก็ที่คุณเดวิดได้กล่าวมาเนี่ยจะจริงหรือไม่จริงนะคะ So <laughs> last question, Mister David. So last year that I actually I was at the event last year and you had this amazing surprise activity where everybody came out at night and uh, do the floating candle thing, or as we all know as ลอยกระทง So can we expect anything special this year?
For this year, well, I wouldn't say it as surprise. I would say พิเศษมากกว่า
พิเศษ
<laughs> จัดพิเศษมากกว่า surprise ครับนะ We will do it every year. We have something new
Yes.
so that the participants, the guests, when they come, they have good memories when they go back, right?
Of course, I can still remember it. I had a great time, but you're not gonna tell us what it's gonna be, right?
Well, I think this year we, we're going to do like a special team. I think.